โอเค อันนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้ว สนุกสนานกับการเล่น Socialcam มากฉัน เพลงสุดท้ายเพลงอะไรดี เขาเป็นคนหนึ่งแล้วกัน ร้องให้ mamy อีกเช่นเคย one two three อยากดูแลเมื่อยามเธอมองเศร้า อยากเป็นเงาเมื่อเธอเหงาใจ อยากเดินเคียงเมื่อเธอต้องการผู้ใด ข้างกายสักคน หากว่าเธอท้อแท้วันใด ถูกสิ่งใดทำใจร้อนลน หากต้องการมีใครสักคน ที่พร้อมให้ความอุ่นใจ ขอเป็นคนหนึ่ง ซึ่งคอยห่วงใยแต่เธอเรื่อยไป แม้จะเป็นคนสุดท้าย ที่เธอจะมอง ขอเป็นคนหนึ่งนะคะ ไปละ บ๊ายบาย